อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทางนี้ครับ
เดินเลยอะสิแหม
แหม เพลินเชียวแหมไล่ทุบคนนู้นคนนี้ไปทั่ว
โอเค บูธนู้นน่ารักกว่า
นั่นไง
ก็เลยจะหนีไป
ไม่ใช่มอเตอร์โชว์
อ๋อเหรอครับผมแม้แต่เอาล่ะอันเมื่อสักครู่เราดู use
ครับผม
คือเสื้อผ้าใช้แล้ว
use คือเสื้อผ้าใช้แล้ว
เอามาทำแบรนด์ใหม่
use clothes
use clothes อันนี้ก็คืออีกหนึ่ง use คือ
ครับผม
reuse
reuse ครับคุณผู้ชม
นี่ครับผม
อันนี้คือธุรกิจของการนำเศษเหล็กเก่า
ครับผม
กลับมาใส่ดีไซน์เข้าไปแล้วให้กลายเป็นธุรกิจ
นี่ นะครับผม
นี่ก็น้องคนนี้คงชอบทำอะไรจากเศษๆอะนะกากเศษๆไปเอ้าไม่ใช่เหรออุ้ย
ไม่ได้ไม่เล่า นี่นะครับนี่คือ
เห็นตัวใหญ่ไม่เศษแล้วคุณผู้ชมโอเค
นี่แหละครับผมแนะนำตัวเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
ชาญศิลป์ดิษฐ์เกษมครับ
ครับผม
ชื่อเอ็มครับ
ครับผมและนี่เป็นมนุษย์ reuse คนแรกนะครับผมไม่ใช่เหรอครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่เป็นคนจริงๆมั้ย
นี่
คนจริงครับ
เป็นคนจริงๆนะเป็นคน
คนนะ คนนะโอเคคนครับคุณผู้ชม
คนครับพี่คนครับผมครับผมกำหมัดทำไมอ่ะ
คนครับ คุณนั่นแหละครับมาอยู่เนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอครับผม
ชาญศิลป์
ครับ
มีชื่อเล่นไหมฮะ
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อเอ็มเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเป็นชื่อแบรนด์ของเราด้วยเลย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่คุณผู้ชมไมเดน
เอ็มไมเดน ต่อไปต้องเรียกเขานะครับในวงการเรียกว่า
ชาญศิลป์ไมเดน
หรือ
เอ๊ะเป็นลูกครึ่งป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เอาไปครึ่งครบลูกไม่ใช่เลย
แหมพอบอลโลกจะมาพอบอลโลกจะมาเอาเชียวเอ็มไมเดนนะครับจำชื่อของผู้ชายคนนี้ไว้ให้ดีนะครับผม
เอ็มไมเดน นี่เป็นแบรนด์เอ็มไมเดน
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
เอ็มมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะครับ
มันคือการที่เอาเศษเหล็กจากโรงงานอุตสาหกรรม มา reuse
เหมือนแปะเล่นลูกคิดนะ
กลับมาใช้ใหม่ครับ
กลับมาใช้ใหม่
ในอุตสาหกรรมของ
เศษเหล็กจากโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผม
เอากลับมาใช้ใหม่
ครับผม
ใช่ในทางด้านอุตสาหกรรมของทางการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะยังไง อ๋อ
คือเดิมเนี่ยเขาอาจจะเป็นอุตสาหกรรมหนักพูดง่ายๆ
ครับ
กลับเปลี่ยนมาเป็นเอามันมาใช้กับการก่อสร้างเช่นอะไรบ้าง
ครับ เช่นแบบพวกบานพับประตูแล้วก็พวกไซส์ที่เป็นขนาดมาตรฐานเอาไปแทนที่พวกช่องลมช่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เอามาใช้ในการก่อสร้าง
ครับ
จากวัสดุ reuse
ใช่
จากวัสดุที่ทิ้งแล้วใช้แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
เฮ้ยโหแล้วได้แรงบันดาลใจจากอะไรอะตรงเนี้ย
เนี่ยผม
ทำไมถึงไม่ได้แรงบันดาลใจแล้วมาคิดอะไรอย่างเงี้ย
สนใจมากเลย เป็นมุมมองที่แปลกนะ
เฮ้ยมันดูแปลกแล้วก็สวยนะดูใช้ได้จริง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ได้แรงบันดาลใจมาจากว่าเริ่มจากการไปฝึกงานจากผู้สนับสนุนพี่ปิ่น
อ๋อปิ่นคุณปิ่น
อ๋อคุณปิ่น คุณปิ่น
ก็คือแบบว่า
นี่นะครับ
ปิ่นที่เมียคุณเจนะ อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่คนละปิ่นกัน
แล้วปิ่นไหน
ปิ่นเกล้า
คุณปิ่นพริ้งเพรียวอะไรนะที่ท
ได้ นี่คือศิลปินที่เป็นแบบ
ำอะไรนะต้น
โครงเหล็ก ต้นคริสต์มาส
อ๋อต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส
ผมกำลังจะบอกต้นกฐิน
ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสที่หน้าสยามดิสคัฟเวอรี่ครับผมอ๋อคือเอ็มได้ไปฝึกงานกับคุณปิ่น
ห น้าดิสคัฟเวอรี่ อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วขโมยอะไรเขากลับมา
ก็เหล็กหมดนี่เลย
ขโมยเหล็กกลับมา ทำไมเอ็มไม่คิดเอาเหล็กไปขายครับทำไมถึงคิดเอามาทำ product ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้
ถ้าเป็นพวกเรานะเราขโมยไปขายนะ
ขายไปแล้วนะครับ
แต่
เราถึงอยู่แค่นี้ไง
<laughs> อันไหนเอ็มเล่ามาพอได้เหล็กที่สนับสนุนจากคุณปิ่นมาแล้วเอ็มไปคิดอะไรต่อ
ได้เหล็กปุ๊บ แล้วไง
ครับก็คือการเดินทางของมันก็คือพอมันถูกมาเป็นเศษพวกนี้เสร็จแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับผม
ก็จะมีอีกโรงงานหนึ่งมารับเพื่อที่จะไปหลอมมาเป็นแผ่นอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ผมก็เลยดึงช่องว่างนั้นมา
อ๋อคือโรงงานกำลังจะมารับเศษเหล็กจากโรงงานหนึ่งที่แปรรูปแล้ว
อ๋อ อ่า อ่า
ครับ
ครับผม
โรงงานที่จะมารับเอาไป
ใช่ครับ
เองวางระเบิดรถโรงงานนั้นแล้วก็ไปดึงนี้ออกมาอีกทีนึง
นั้นมิจฉาชีพเขาทำกันนี่ดีไซเนอร์คือเขาก็ไป
เอา ก็เห็นไปดึงออกมาจาก
เขา เรียกว่านำไปเสนอโครงการว่าน่าจะเอาตรงนี้มาใช้
อ๋อ
โหพระคุณอันนี้ก็เล่นใช้แต่กำลัง
ก็ไปหยิบมาหยิบระหว่างกระบวนการนั้นออกมา
ใช่ครับ
ครับผม
คือไปมองเห็นว่ามันสวยเหรอครับหรือยังไง
ก็มันเป็น material แล้วอีกอย่างคือแบบ
ติดนานไหม
ผม
ฮะเอาผัดซีอิ๊วเอาโอเลี้ยงไหม
ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว เอาโอเลี้ยง
เฮ้ยสนใจแขก <laughs> ยังไงนะฮะ
เขา เขาสอนให้มองว่าแบบ ว่าเศษพวกเนี้ยมัน
ครับ
ครับ
ไม่ควรถูกมองข้ามแล้วก็มันไม่ควรให้เป็นขยะได้
อืม
โอ
อ๋
มันเอามาทำอะไร
้เป็นกุศลนะ
อ
ได้อีก
พ่อ
<laughs> แล้วทำไมเราถึงคิดว่าจะเอามาใช้กับการก่อสร้างครับ
ก็เพราะว่า <coughs> ด้วยโครงสร้างของมันที่มันเป็นเหล็กมันมีความแข็งแกร่งมันมีความแข็งของมันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ครับ
แล้ว
ครับผม
คราวนี้พอลายของมันเนี่ย
อืม
มันเป็นลวดลายที่มันต้องถูกปั๊มอยู่แล้วมันเลยเกิด material
อืม ครับ
มันเลยทำให้ ทั้งเหล็กกับลายเนี่ย
ครับ
มันผสมกัน
คือเรียก
เป็นความ
อืม
ว่าเกิดเสน่ห์ขึ้นจากไอ้สิ่งที่มันเป็น
ละเอียด ใช่ครับ
โครงเหล็กที่จะทิ้งอยู่แล้วเนี่ยพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
อ๋อเอ็มก็เลยมองว่าเฮ้ยมันน่าจะเอามาใช้กับอะไรธุรกิจการก่อสร้างงานออกแบบได้นะครับ
อื ม
ใช่ครับ
เฮ้ยได้จริงนะคุณ
คิดว่าใครคิดว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างการเอาไปใช้นิดนึงได้ไหม
อ่า
อย่าง
ว่าใครจะเอาไปใช้
ยังไงบ้าง
ยกตัวอย่างตัวนี้เลยก็ได้ครับ
ยังไง
ตัวนี้
ดึงขึ้นมาเนี่ยโอ้โ
เอ้ย
ตัวนี้แทน
ตัวนี้ดูมีน้ำหนัก
ห
ตัวแทนขนาดเท่าอิฐมวลเบาครับ
ครับผม
อ๋อให้อิฐมวลเบา
อ๋อ
ขนาด
แสดงว่าจะเอากะเอาไปใช้แทนอิฐมวลเบา
ใช่ครับแบบเหมือนเราก่ออิฐข้างบ้านใช่ครับ
ก่อผนังขึ้นไป อ๋อแต่ว่ามันก็จะโปร่งขึ้นแต่มันก็ยังแข็งแรงอยู่
ใช่มันก็จะโปร่ง ใช่
นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยเอ็มมีเขาเรียกว่ามีเดือยไว้ให้ด้วย เห็นไหม
อ๋อมีเดือยไว้เสียบ
มีเดือยไว้เวลาเสียบใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับโอ
ครับ
แล้ว
้
อ๋อเออใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยมันก็ไม่หนักมากด้วยนะ
ร้ายกาจร้ายกาจนะ นี่ไงนี่ไง ไม่หนักไม่หนัก
แล้วก็ดูแข็งแรงคุณผู้ชมเฮ้ย เอ็มผมซื้อเลยอันนี้เดี๋ยวผมออกแบบบ้านให้ลูกค้าพอดีเดี๋ยวผมใช้นี้เลย
ซื้อทำไมซื้อทำไมสนิทกันก็ขอไปเลย
อันเดียวไม่น่าหรอก
เอาเลย
อ่ะแล้วมีไหนอีกอันนี้นี่
อ่ะโอเค เอออันนี้สวย
ลูกคิดนี่อะไร
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
มันอาจจะคล้าย
ยังไงฮะอันนี้เป็นยังไง
อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นพวกที่ใส่กรอบไม้นี่ก็คือเป็นขนาดมาตรฐานที่ได้คำนวณมาแล้วครับว่าเป็นขนาดมาตรฐานแล้วก็คือ
ครับฐานมาตรฐานของอะไรฮะ
ครับผม ชายไทยเหรอฮะเหรอครับ
ขนาดมา
ผมไม่ใช่นะ
เลยครับผมมีหน่วยเป็นนิ้ว
แล้วขนาดมาตรฐานเหมือนพวกแบบเปรียบกับพวกกระเบื้อง30 คูณ 30 15อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ วัสดุตกแต่งพวกกระเบื้องหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็
อ๋อแล้วยังไงแล้วไงฮะ
มันคือแนวคิดครับแล้วคือว่าตรงส่วนไม้เนี้ย ก็เดี๋ยวจะทำเป็นลายจอย
อ๋อเป็นลายจอ
อ๋อล็อก
ย
เพื่อที่จะ
กัน
เพื่อมาล็อกกัน
มันเข้าลิ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้นี่ไงนี่ไงมันพอดีเลยเห็นไหม
เฮ้ยคุณผู้ชม
ไม่พอดีวะ
ไม่พอดี เฮ้ย
ทำไมไม่ทำให้พอดีวะโอเคโอเค
อย่าไปต่อกันนี่
เอาอย่าไปต่อกันอย่าไปต่อกัน
พอดีกันเลยครับคุณผู้ชมโอ้ยนี่พอดีกันเดะเลยโอ้ยนี่เดะเลยเดะเฮ้ยแต่อันนี้ก็เป็นผนังตกแต่งได้
เฮ้ยสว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 ย
ครับ
นะผมเห็นว่ามีหลายลายเลยหลายลายนี่อันนี้คือ
อ่า เออนี่เป็นอะไรอ่ะ
ทางเอ็มเลือกมาหรือยังไงฮะ
อันนี้ก็คือ
นี่ไงมีทั้งตัว H ตัว W ตัวนี่มันชาร์ตสอนภาษาอังกฤษเลยนะเนี่ยฮะ
ใช่
อ๋อโอเคแต่นี่คือรูปแบบ
ฮะคุณเอ็ม เลือกมาหรือว่า
เลือกมาครับคือเหล็กที่เราที่อันนี้คือเหล็กที่ชัวร์ๆที่ยังสามารถผลิตต่อเนื่อง
อ
คือมีไม่ขาดได้
๋ออันนี้คือโปรไฟล์ที่ชัวร์ๆเลยว่ายังไงก็มีแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เป็นคำถามของผมนิดหนึ่งนะ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมคงอยากรู้ว่า
ฮะ
แล้วถ้าเกิดมันเราเลือกไม่ได้อะเกิดมันหมดไป
อ่า อ่า
คือเกิดไม่มีลายนี้ละ
ครับ
เราจะทำยังไง
จุดที่เรารับซื้อตอนนี้ก็คือโรงงานอยู่ที่พระราม2ครับแล้ว
ครับผม
ครับผม
ในละแวกนั้นก็จะผลิต ของพวกนี้
รูปแบบซ้ำๆแพทเทิร์นซ้ำๆกัน
ใช่ครับ อันนี้แค่หนึ่งโรงงานครับ
อ๋อ
อ่า
แต่ในซอยนั้นก็มีอีกหลายโรงงาน
คือเอ็มกำลังบอกว่าในรูปแบบที่ผลิตมาตรฐานแบบนี้เนี่ยลายมาตรฐานแบบนี้เนี่ยเชื่อว่ายังมีกำลังการผลิตจากโรงงานอื่นอีกแน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีที่แบบว่า
ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง
ฮะ
ซึ่งณวันหนึ่งมันจะกลายเป็นลายผลิตของเราเองหรือเปล่า
ถูกไหม
ครับ
ไม่นั้นเราอาจจะไปสั่งเขาทำไหมหรือเปล่าหรือไม่ทำ
เฮ้ยมันก็จะไม่ใช่ reuse ไง
เออใช่สิใช่ไหมครับ
แต่ว่าก็คงจะต้องเปลี่ยนลายไปเพราะไม่งั้นมันก็ไม่รักโลก
อ่า อ๋อเออใช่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 
ถามนิดนึง
ครับผม
ดีขนาดเนี้ยผมว่าสวยนะตั้งราคาขายไว้ยังไง
ตั้งราคาขายยัง
ยังตั้งราคาขายแล้วครับ
นะสมมติอันนี้ partition อันนี้
partition อันนี้
ไอชั่นนี้ขายอยู่ที่ประมาณ4,000
4,000
4,000ซื้อเลยผมซื้อก่อนผมจะเอาไปทำรั้ว
ควักตังค์แล้ว นี่ซื้อแล้ว
นี่จะเอาไปทำอะไรบอกก่อน
รั้วของชาติ
จะเอาไปทำโรงเรียน
<laughs> อ่ะ 4,000 แล้วถ้าเป็นตัวแทนมวลเบานี้
ครับผม
ตกอยู่
ถ้าเป็น
บล็อกละเท่าไหร่
ถ้าเป็นตัวแทนมวลเบานี้ก็ถ้ามันอยู่ที่ว่าเราใช้เหล็กอยู่ที่เขาสั่งยังไงครับเพราะว่า
ครับผม
เราคิดเป็นเหล็ก เป็นตารางเมตร
เป็นตารางเมตรอ๋อ
อ๋
ใช่ครับ
แล้วคิด
อ
คือเลือกโปรไฟล์อย่างไรก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ราคาเท่ากันหมด
ครับ
อ๋อไม่เลวนะ
โอ๊ยคุณผู้ชมผมว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากครับก็คือ
เฮ้ย ครับผม
ไปมองเศษของที่เหลือทิ้ง
ครับผม
จากโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็เอามาสร้างใส่ไอเดียเข้าไปสร้างเป็นสร้างความหมายสร้าง meaning ให้มัน
และผมมองว่า เราสถาปนิกนักออกแบบเนี่ยถ้าเห็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเชื่อว่าจะเกิดแรงบันดาลใจเอาไปใช้ในการออกแบบนี้เพียบเลย
ใช่
นะครับ
แล้ว
รวมถึงนี้นะผมมองนะผมอาจจะมองต่างไปนิดนึงนะแต่ว่าอยากจะต่อยอดให้กับเอ็มได้หน่อยก็คือ
ครับผม
ครับ
ผมกลับมองว่ามันเหมือนโคมไฟคุณผู้ชม
อ่า
ถ้าเกิดเราซ่อนไฟเข้าไปในนี้
ครับ
มันก็มีการกระจายแสงแล้วเงาตรงนี้ไปตกกระทบอยู่บนผนังและฝ้าเพดาน
ครับ
เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะได้รูปแบบใหม่ๆขึ้นมา
คือจริงๆมันใช้ได้หลายอย่างหลากหลายมากเลยแล้วน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาเอ็ม
ได้เยอะมากมากเลย น้ำหนักเบา
พี่ถามคำถามสุดท้ายเว้ย
ครับ
ว่าจะเปิดขายเมื่อไหร่
ออเดอร์มาแล้วเนี่ยออเดอร์จะมาแล้วเนี่ย
จะสั่งแล้วเมื่อไหร่จะผลิตแล้วจะเปิดขาย
จะขายตอนไหนขายตอนไหนตั้งใจจะขายตอนไหน
ได้ช่วงไหน
ช่วงไหน
ช่วงน่าจะเสร็จเรียนจบอะครับ
เรียนจบ
อ๋อเรียนจบปุ๊บก็เปิดไลน์ธุรกิจเลย
ครับผม นี่นะครับซึ่งเอ็มนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ออเดอร์ไว้
เอ็มจะเรียนจบในอีก3 ปีข้างหน้า
นั่นไงคุณผู้ชมขโมยไอเดียไปก่อนเลยไม่ใช่จบแล้วเนี่ยจบแล้วเขาจบแล้ว
อ๋อเหลือจบแล้วเหรอนึกว่าติดตัวนอกอยู่
นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นธุรกิจจากความคิดสร้างสรรค์
เจ๋งอ่ะ
นำสิ่งของที่เหลือใช้ที่คนมองไม่เห็นค่านะครับกลับมาใช้ในระบบอุตสาหกรรมการผลิตเป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าสถาปนิกมัณฑนากร
นี่ ครับ
หรือนักตกแต่งออกแบบหลายๆคนน่าจะสนใจ
ครับผม ครับ
ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะ
ครับผม
ผมว่าเอาไปใช้ประดับตกแต่งไม่เหมือนใครแล้วได้ทันสมัยตรงตามเทรนด์แน่นอน
จำชื่อผู้ชายคนนี้ไว้
แค่ชื่อออฟฟิศนี่ผมทำนายเลยว่าเรา
ครับผม พูดปิดไปแล้วส่งไปเบรก
แค่ แล้วของไปไหนแค่ชื่อออฟฟิศนะผมทำนายไว้เลยนะครับว่าเขาจะขึ้นเป็นระดับโลกแน่นอนนะฮะสำหรับ
เอา ไปใส่รถ
Maiden Studio นะครับอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอ็มมากนะครับ เอาเฮ้ยกูตองไปไหนอะ ขโมย